นะโม ตัสสะภะคะวะโต
เหมือนที่กิ่งบอกเมื่อกี้คือความตั้งใจเลยนะทุกคน ว่าพญานาคบอกว่าอยากเชื่อมต่อกับเราใช่ไหม ถ้าอยากอธิษฐานขอพรกับเราอ่ะให้เอาดอกไม้แบบนี้ลอยน้ำหอม
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา
นากาโลกุกุสันโธสิโรมัชเช นะคืองาม
พุทธังระเบิดเปิดฟ้าเปิดดินเปิดอินพรหมยงยักษ์เปิดสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายระเบิดเปิดฟ้าเปิดดินเปิดพรหมยงยักษ์เปิดด้วยนะโมพุทธายะ
โอเค
เดี๋ยวไปขอพรปู่อือลือครับ
ครับผมครับ
เชิญค่ะ มาตรงนี้ไหว้ปกติเลยนะคะ เราจุดธูปไหว้ธรรมดาเลยตรงนี้ส่วนพวกดอกไม้เดี๋ยวเราไปทำที่วัดป่าเมืองเหือง เชิญค่ะ โอ้ น่ารักที่สุดเลย ขอบคุณนะคะ <laughs> รวยๆนะ
เห็นไหม เห็นไหมนี่โชว์ขนาดนี้เลยแต่ยังไม่มีเวลาเข้าไปเลือก
อ๋อจริงๆค่ะของแท้ใช่ไหมคะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ จริงๆถ้ำนาคาขึ้นยากค่ะ ตอนนี้แล้วคนเยอะมากเลย
ใช่ก็เลยไม่ได้ไปพอดีจองไม่ได้ด้วย
รอรอถ้าถ้ำสีพรมเปิดไปถ้ำสีพรมดีกว่า
ตรงไหน
เอ่อ ถ้ำสีพรมอยู่บึงโขงหลงอยู่ไม่ไกลจากถ้ำนาคา แต่ว่าตอนนี้เขาปิดค่ะ
อ๋อ
ตรงนั้นนะพลังแรงมาก
ใช่ใช่ใช่เห็นเห็นน้องกิ่งบอกตรงนู้นเหมือนกัน
ถ้ามีโอกาสไปตรงนั้นค่ะ <laughs> ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณมากนะคะ ค่ะค่ะ เพิ่งเพิ่งได้กระเป๋าเพิ่งได้กระเป๋ามานะคะ
โอ้ สาธุ รวยๆนะคะ
ค่ะ
เปิดใช้หรือยัง
ยังค่ะพรุ่งนี้ค่ะจะเปิดเช้าใช่ค่ะ
พรุ่งนี้วันดี ขอบคุณนะคะรวยๆนะคะ
ขอบคุณนะคะค่ะ
เดี๋ยวต่อไปเราไปที่วัดป่าเมืองเหืองนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราไปเกาะกลางน้ำกันที่วัดป่าเมืองเหืองตามมาเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเกาะกลางน้ำกันนะคะนู่นเหมือนไกลมากเลยแต่ว่าไม่ไกลนะคะ
ใช้เวลานานไหมครับ
ประมาณหกร้อยเมตรประมาณไม่ถึงสิบนาทีอะ แต่ว่า บอกเลยว่า เด็ดมาก ใครที่มาบึงกาฬต้องมานะคะ เป็นแหล่งพญานาคเป็นแหล่งขอพรที่จะต้องมาที่นี่
ครับ ที่นี่เรียกว่าอะไรครับ
ที่นี่มีชื่อเรียกเยอะมากเลยบางคนก็เรียกว่าเกาะก้อนธาตุบางคนก็เรียกว่าแก่งสะดอก นะคะแล้วก็ มีเรียกอะไรอีก ประมาณนี้เนาะเกาะกลางน้ำ ถ้าเกิดตอนนี้เรามาช่วงฤดูอย่างนี้เราก็จะแบบว่าไม่ต้องลุยน้ำเท่าไหร่สบายหน่อย มาช่วงนี้พอดี มันสิเงืองเด้
ครับ ครับตลาด
สับใหม่นะคะมันสิเงิงนะคะ
มีมีใครไม่เข้าใจไหมครับ จริงๆต้องมีล่ามมาด้วยนะ
<laughs>
ไปถึงมันจะเงง
ว่ามันหมายถึงอะไร
มันมันถึง
โอ้ยมาอีสานก็ต้องว่าภาษาอีสานแล้วเนาะไกด์ท้องถิ่นเนาะ ขอพรเสร็จยังคะ จะบอกว่าตรงนั้นจะเป็นจะเป็นอีกฝั่งแล้วนะคะเราข้ามไปไม่ได้นะ ตรงนั้นจะเป็นของทางฝั่งลาวแล้ว เราจะอยู่ได้แค่เกาะฝั่งนี้นะคะ จะเป็นเหมือนเส้น เส้นตรงนี้ค่ะได้แค่ใช่ตรงนั้นเป็นประเทศลาวแล้วค่ะ ก็คือถ้าเราข้ามไปตรงนั้นเราจะถูกจับเราจะกลับมาไม่ได้ละ มีใครกลัวน้ำบ้าง ในนี้มีใครว่ายน้ำเป็นบ้าง ว่าย ไหว้ได้คือขอสาธุนะใช่ไหม แต่หินตรงนั้นสวยนะคะ ขนลุกไหม ข้างใต้เนี้ยจริงๆจะเป็นถ้ำค่ะ เมื่อก่อนสมัยก่อนพระธุดงค์จะจะธุดงค์มาแล้วก็ จะเดินเข้าถ้ำอยู่ข้างล่าง เมื่อก่อนน้ำโขงจะไม่ไปถึงนู่นนะ แต่ว่าทีเนี้ยพอแบบน้ำมันเซาะไปเรื่อยอะค่ะ มันก็ค่อยๆเซาะริมฝั่งไปเรื่อยแล้วก็เริ่มปิดปากถ้ำตรงนี้ เฮ้ถึงแล้ว
ตอนนี้ถึงแล้วใช่ไหมครับ
อันนี้ถึงเกือบถึงแล้วค่ะ
เกือบถึงแล้ว
เกือบถึงแล้ว
กลาง
ตอนทำตลิ่งใหม่ๆก็สวยเนาะ พอผ่านเป็นไปไม่กี่ปีก็เป็นอย่างเงี้ย
ทางนี้มันลงไม่ได้เหรอคะคุณ
ลงไม่ได้ค่ะ
อ๋อต้องนั่งเรือมาอย่างเดียว
กลายเป็นป่าเบิด
ใช่ ต่อให้ลงตรงนั้นก็มีน้ำก็ต้องหาเรือใช่ค่ะ
เอาน้ำต้องมีเอา
หาเรือข้ามมาอยู่ดี มีใครเคยมามีสองแค่สองท่านใช่ไหมคะที่เคยมานี่
ไม่เคย
ไม่อ้าวหรออ้าว รอบนั้นไม่ได้ไม่ไม่ได้ข้ามมา ในนี้แบบว่าซิงหมดเลย <laughs> ไปถ้างั้นเดี๋ยวเดี๋ยวรอให้คนลงมาแล้วเราค่อยขึ้นไปก็ได้เราถ่ายรูปอะไรเล่นตรงนี้ก่อนเนาะ ขนลุกไหมคะ
ไม่หายเลยตั้งแต่
นั่นไงใต้นี้คือแบบว่าเป็นพื้นที่ของท่านเลย กิ่งถึงบอกว่ากิ่งอยากให้มาตรงนี้ถ้ามาน่ะอยากให้มา กิ่งยังขนลุกเลยมากี่ครั้งก็ยังขนลุก แสดงว่าสื่อพลัง
น้องเขาไอ้นี่ น้องน้อง
แสดงว่าสื่อพลังได้นะคะ
น้องเขาสื่อพลังกับ
อืม
เพราะเมื่อก่อนพระท่านจะอยู่
คุณเอกเข้าไปทำอะไรคะ
เข้าไปดูข้างในอะไรอย่างเงี้ย
ก็แค่แบบว่ายน้ำเฉยๆว่ายน้ำเล่นเหมือนเด็กๆใต้เนี่ยแต่ว่าตอนนี้มันเริ่มถล่มลงไปแล้ว
ถ้ำอยู่ข้างในนี่เหรอคะ อืม
ไม่มีแล้ว
คือถ้าเผื่อเราไปด้านโน้นเราจะเห็นซากนิดหน่อยนะครับ
อืม
แต่ว่าตรงนั้นจะลึกมากนะ เราต้องระมัดระวังเพราะว่ามันจะ
ใช่
ดิ่งลงเลย
อืม
ฝั่งฝั่งโน้นนะครับ
สมัยเด็กๆนี่ โดดตุ้มว่ายปุ๊บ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 ข้ามมา แต่ไม่ค่อยรู้เรื่องตอนนั้นครับไม่ค่อยรู้เรื่อง
เออ อันนี้ก็มีมานานแล้วใช่ไหมคะ
มีมานานแล้วเขาเรียกเกาะก้อนธาตุเมื่อก่อนจะมีธาตุเหมือน
อ๋อ
ธาตุที่
อืม
อ่าหนองคายนะครับ
ค่ะ
แต่คราวนี้มันล้มลงไปแล้วก็เหลือแต่ฐาน
หนูว่าสงสัยหนูต้องไปหาดอกเข็มสีเหลืองมาปลูกไว้ที่บ้านแล้ว
ที่เด็ดมาแล้วก็เหมือนที่บ้านคนอื่นจะสูญพันธุ์ไปแล้วค่ะ
นั่นน่ะสิ เราจะบอกไปเราก็ลืมไปเลยว่าเราไม่มีดอกเข็ม
ใต้
สังเกตไผ่ที่นี่นะคะดูป้องไผ่นะ จะไม่เหมือนที่อื่น ดูป้องไผ่มันจะไม่เหมือนที่อื่นเขาเรียกไผ่จระเข้ขบฟัน
นั่นแหละ เดี๋ยวพาไปไม่
เป็นเป็นไผ่ที่แบบว่ามีความขลังอยู่ในตัวค่ะ
เนี่ย แบบ
ความศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตัวหายากมาก
ครึ่งปีก่อน
อุ้ยขนลุกอ่ะ
วิธีการนะคะคือจะบอกว่าอันนี้คือกิ่งอ่ะฝันว่าพญานาคบอกว่าอยากเชื่อมต่อกับเราใช่ไหม ถ้าอยากอธิษฐานขอพรกับเราอ่ะให้เอาดอกไม้แบบนี้ลอยน้ำหอม ลอยน้ำหอม แล้วก็เอามาให้เราแล้วเราเราจะเชื่อมต่อกับเราได้ แล้วก็แต่เขาไม่ได้บอกกิ่งว่าชื่อดอกเข็มนะเวลาที่เขามาแต่ว่ามันเป็นดอกแบบนี้เป็นรอยรอยอย่างเงี้ยค่ะเป็นรอยลักษณะแบบนี้สวยๆแบบเนี้ย แล้วเขาก็บอกว่าถ้าขอเรื่องนี้ให้เอาสีนี้นะขอเรื่องนี้ให้เอาสีนี้อะไรเงี้ยแต่ว่าคือกิ่งก็เห็นมีดอกเข็มก็เอยมีอย่างเงี้ยก็น่าจะมีแต่ดอกเข็มอ่ะกิ่งก็เลยคิดว่าเมืองมนุษย์เราน่าจะเป็นดอกเข็มแหละ จุดธูปเก้าดอกนะคะอธิษฐานแล้วก็บอกท่านว่า วันนี้ เอาน้ำหอม มาถวายเอาเครื่องหอม นะคะ เอาเครื่องหอมมาถวายแล้วก็ อธิษฐานขอเลยสิ่งที่ตัวเองปรารถนาตั้งจิตดีๆเดี๋ยวจุดแค่ธูปก็ได้นะคะ ส่วนธูปเปิดดวงเดี๋ยวเราค่อยไปจุดที่บ้าน อันนี้เราจุดจุดเพื่ออธิษฐานขอพร เพิ่มความหอม
รูปนี่
ควรขอทีละอย่างแต่ถ้าถ้าสมมุติสองอย่างจะเป็นสองอย่างที่
อาจจะองค์นั้นขึ้นที่สูงสูง
ที่ที่เชื่อมต่อกันได้
พระพุทธรูปต่ำกว่าศาลได้ยังไง
อย่างเงี้ยค่ะเหมือนสมมุติว่า
เพราะครูบาแสงนี่แก
ขอให้ได้ไปต่างประเทศสมมุตินะก็แน่นอนก็หนึ่งย่อมต้องสอบได้สองต้องมีทุนอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเชื่อมต่อกันอยู่แล้วอะค่ะแต่ว่าต้องขอให้แบบชัดเจน
เอามาวางให้ใครอยากมาวางอย่างนี้ก็ได้หรือไม่ได้ พระพุทธองค์วางต่ำกว่าศาล ศาลท่าน
เหมือนที่กิ่งบอกเมื่อกี้คือความตั้งใจเลยนะทุกคน
สิทธมัตถุสิทธมัตถุสิทธมัตถุอิทังพรังเจตโส สัมปัสสาธนะ อิทิฤทธิอิสวาสุ อิทิฤทธิอิสวาสุอิทิฤทธิอิสวาสุ
นะคะใครที่จะบนอย่าบนว่าเดี๋ยวจะเอาศาลใหม่มาให้เดี๋ยวจะเอาศาลใหม่มาถวายอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องบนนะคะเพราะว่าบนแล้วมันได้ส่วนมากคือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คือได้แน่นอนแล้วทีนี้ ศาลจะเต็มเกาะนะคะเริ่มมีมาแล้วแล้วก็แบบ กิ่งก็เลยไม่ไม่แนะนำให้เอามาที่นี่จากความเป็นธรรมชาติความสวยงามอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวพอแบบเดี๋ยวบางคนบนศาลไม้สักบางคนบนศาล ปูนสะโอ้นะคะมันจะเยอะมากเลยตรงนี้เนาะอยากให้คงความเป็นธรรมชาติความขลัง อยู่แบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นถ้าจะบนแนะนำว่าบนจะกลับมาไหว้อีกแค่นั้นพอไม่ต้องบนแบบว่าจะเอาศาลมาให้เอาอะไรมาให้คือจริงๆแล้วอันเนี้ยเป็นแค่แบบสิ่งที่สื่อให้รู้ว่า มีท่านอยู่อยู่ตรงนี้นะคะต่อให้เราเอาศาลสวยศาลเล็กศาลใหญ่คือแบบคือถ้าท่านอยากได้ท่านนิมิตได้อยู่แล้ว ท่านนิมิตของท่านได้อยู่แล้วจะเอาวิมานขนาดไหนก็ได้แต่ว่าท่านดูที่เจตนาความตั้งใจของเรามากกว่านะคะอันนี้ฝากไว้สำหรับใครที่จะมาแล้วก็ส่วนมากจะบนว่าเดี๋ยวจะสร้างให้ใหม่นั่นนู่นนี่อย่านะ <laughs> เนาะเดี๋ยวจะเต็มเกาะนะคะแบบนี้กิ่งว่าดีอยู่แล้วเนาะสวยอยู่แล้วโอเคแล้วเราไม่จำเป็นต้องแบบ ให้แบบความหรูอลังการเข้ามานะคะเราเอาความขลังความศักดิ์สิทธิ์ดีกว่า รอบนี้หนูนอกใจนะ
ขอยึดคืน นมัสการครับ เออ เนี่ยผมเรียกว่าโอเคยกเว้นเหล้าเบียร์
เพราะว่าห้ามเด็ดขาด
ก็กล่าวคำสาธุสาธุแล้วก็ปักธูป
ค่ะ
จะขอยกกรชุรี ขอยินดีคนบ คำนบครูผู้เฒ่า แต่เก่าก่อนปัจจุบัน ครูเลขและครูยัน ครูว่านและครูยา ครูตำรับและครูตำรา ครูยันเวทมนต์และคาถา ครูนะโมกอไก่แลกอกา ครูอักขระขอมไทย จนจบหมด และสรรพวิชารัตตัญญุศาสตร์ที่ข้าพเจ้านายกฤษแสงนครได้เล่าเรียนมาศึกษามา ข้าพเจ้าขอเชิญครู ปัญญาภิบาย ทั้งหลายนั้นเชิญมาชุมนุมกันพร้อมณสถานที่อันเป็นมงคลนี้ ด้วยเถิด ก่อนที่ผมจะเชิญครูกลับขอท่านทั้งหลายนะครับเอ่ยชื่อตนและตั้งจิตอธิษฐานนะ ปรารถนาสิ่งใดก็อธิษฐานเอานะครับ เชิญครับ
ขอพรองค์ปู่องค์ย่าก่อนก็ได้นะคะ องค์ปู่ก่อนค่ะ
โอ้สุดยอดกินข้าวมีคนถ่ายรูปด้วย ใครคำใหญ่คำเล็กเห็นหมดนะครับ บอกเลย <laughs> ดูครับทุกคน บ้านผมเรียกว่าพดดวงดวงนะครับ โอ้
ทำไมพวกเองชอบกันจังเลยหมูกระทะเนี่ย
ที่จะให้คุณตรวจสอบ
แดงฟ้า ก็มีไทยหัวปีสองรอบแล้วใช่ไหมมันเปลี่ยนได้ไหม น่าจะเหลือสีส้มสีน้ำเงิน
ขอให้ผีพูดผีพายจะได้เบียดเบียนติเตียนนินทาพระผู้ข้าอารัมเลือดดินน้ำคูหาอิหิโปนโตพันตังนานิมามาสเพชนาปะหุชนาสเพทิสาสมาคตาสภาลบาปสิทธิ ยะคืองามดังแสงมุกส่องสุขอยู่ในปาก ขอเจรจาพาทีใดๆขอชนทั้งหลายได้ยินคำพูดคำจามีจิตคิดเมตตา เดชะพระศรีอริยเมตไตรสัมมาสัมพุทธเจ้า ประสิทธิวิชานะเย โซเรมาสะโซเรมาสะโซเรมาสะ มาครับ นากาโลกุกุสันโธสิโรมัชเช ขอพระบารมี ของพระพุทธเจ้ากุกุสันโธมาเป็นที่พึ่ง ยะกาโล สีอริยเมตไตโย ชิวหาทิเต ยะคืองาม สุขส่องสว่าง อยู่ในลิ้นในปาก เจรจาพาทีกับใคร ชมณะ ชีพราหมณ์ชายหญิงทั้งหลาย รักใคร่เอ็นดูด้วยนะโมพุทธายะ โสทยะ นะกาโลกุกุสันโธสิโรมัชเช โสรัสนิทจังไรจงไกลพ้นขอให้ความเป็นมงคลจงเกิด นะกาโลกุกุสันโธสิโรมัชเช นมนังสัพโสยิตโตยุทธะแห่งนามะทั้งหลายพระยะเครื่องหมายเกิดเป็นพุทธ พุทธคืองามสุขส่องสว่างดังหอยสัง อยู่ที่หูทั้งสองข้าง ขอให้ความมงคลขอให้ความเป็นมงคลจงบังเกิด เสนียดจังไรจงไกลพ้น นมนังสัมมโสยุตโตยุตถะแห่งนามะทั้งหลายพระอายะเครื่องหมายเกิดเป็นทา ทาคืองาม ดังแสงพระอาทิตย์ ใครได้สบตาเนตรคู่นี้ สมณะชีพราหมณ์หญิงชายทั้งหลาย ตาเทียนยังไม่วิ่งขึ้นมา
เดี๋ยวนี้
สักเกกาเมจรูเปคิริสิขารตเตจันตลิเควิมาเนนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โอมสิทธิชัยไกรวรเนตรคือข้าจะขอก้มเกล้าสดุดียกกรชุลีขึ้นไหว้นบในไตรภพอันอนันต์ อันข้าพเจ้าจะขอก้มไหว้ พระพุทธเจ้าอันข้าพเจ้าจะขอไหว้คุณบิดาและมารดาข้าพเจ้าจะขอไหว้ครูบาอาจารย์ที่ได้สั่งสอนข้าจะขอพรอันประสิทธิ์ข้าจะขอไหว้เทพพยดาอารักษาอยู่ทุกทิศเทพอันทรงฤทธิ์ที่สถิตอยู่ทั่วทั้งผองสิบนิ้วของข้าต่างธูปเทียนทองดวงตาทั้งสองคือประทีปปลายพันตามถวายข้าจะขอบูชาท่านทั้งหลายจงมาช่วยบริรักษ์พิทักษ์ภัยขอสบัดเสนียดจงไรจงไกลพ้นขอให้ความเป็นมงคลจงบังเกิด แก่ข้าพเจ้าผู้สร้างประโยชน์ ประการหนึ่งโสดข้าพเจ้าขออัญเชิญครูวาจาสิทธิ์ผู้มีฤทธิ์เป็นอันมากเข้ามาอยู่ในปากของข้าพเจ้าขอให้มาประสิทธิจงขลังตามที่ผู้ท่านได้สั่งสอนสิทธิวาจังสิทธิกัมมังสิทธิลาโภชโยนิจัง สิทธิวาจังประสิทธิเมสิโรเมพุทธวโรเศรษโถนะลาเต ขอความสิริมงคลจะเกิดแก่บ้านหลังนี้ อยู่ร่มเย็นเป็นสุข อย่าได้มีสิ่งใดมาเบียดเบียนบีทา ขอให้ความเจริญรุ่งเรืองจงมีแก่ท่านผู้ทั้งหลาย ที่เข้ามาร่วมในพิธีอย่างนี้ ให้คลอดแคล้วปลอดภัยเดินทางไปที่ไหนให้มีแต่ชัยชนะ ตลอดไป พุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดเปิดด้วยนะโมพุทธายะพุทธังระเบิดเปิดฟ้าเปิดดินเปิดอินพรหมยงยักษ์เปิดสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายระเบิดเปิดฟ้าเปิดดินเปิดพรหมยงยักษ์เปิดด้วยนะโมพุทธายะ